โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ใน Maneater part ที่ สิบ กันแล้วนะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วแล้วก็ได้เคลียร์เกมนี้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เราได้ฆ่า Scary Pete แล้วก็แก้แค้นให้แม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่สำเร็จภารกิจนะครับ แล้วถ้าผมไม่เสร็จภารกิจนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าผมคงไม่สามารถจะเลิกเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือการตา มหา
As we face impending resource scarcity and declining living standards, it's nice to know that in the meantime there's still a place to get a good bamboo fusion massage.
เอ่อ ชิ้น แลนด์มาร์ค ชิ้นหนึ่งฮะที่ผม หาไม่เจอสักทีฮะ เพื่อที่จะปลดล็อก สิ่งที่เรียกว่า Shadow Head นั่นเองนะครับ ซึ่งผมมี Bone Head มี Bioelectric Head แต่ผมไม่มี Shadow Head เลย จะเห็นได้ว่าว่าผมเนี่ยฮะเก็บเก็บทุกเก็บชิ้นส่วนของ Bioelectric แล้วก็ชิ้นส่วนของ Bone ครบหมดแล้วครับ มีแต่ของ Shadow ที่ยังไม่ครบสักทีนะครับ ก็เหลือแต่หัวนี่แหละฮะที่จะมาเก็บกันใน part นี้ครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวฮะอาจจะแค่ สิบห้า นาทีไม่ถึง สามสิบ นาทีก็เก็บเก็บหัวเสร็จก็สบายไปเลยจบ ก็เล่นแป๊บนึงแล้วก็ไปเลยจบเลยสบายๆฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไปไปศึกษามาแล้วแต่ไม่ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่มุมนี้นี่ นี่เลยนี่มันจะอยู่แถวๆนี้เลยกูจำได้เออตอนนั้นเกลียดมากเลยเฮ้อจะช้าอยู่ใหญ่อะครับ ไปเลย
The air out here has a distinctive smell, that of sea salt, nitrogen oxides, and an intriguing bouquet of volatile organic compounds.
โอ้โห จะได้ครบแล้ว ไป โหยโคตรเร็วเลยไปโคตรเร็วเลยนี่โอ้โหคนเต็มไปหมดเลยทักทายสักหน่อยนี่ทักทายทักทายเบาๆเบาๆทักทายเบาๆ ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
For more than three-fourths of geologic time, the land was uninhabited, without a single destination spa anywhere to be seen.
เปิดเรดาร์ดูฮะ มันอยู่แถว นี้แหละ จำได้ไปศึกษาดูแล้วไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไหนมันอยู่ตรงไหนนี่ไง
The Gulf Stream is just one of many major currents that mariners have used since time immemorial to circumnavigate the globe.
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องมีอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้นั่นไงกูเห็นแล้วไม่ใช่ดีวะมันไปอยู่ไหนนะอืมมันต้องอยู่ตรงนี้สิมันต้องอยู่แถวนี้สินี่ใช่ไหมนี่ใช่หรือไม่นี่ไงหาตั้งนานภาระกูตั้งนาน
Coastal erosion currently.
เออภาระกูตั้งหลาย
If a T-Rex is your favorite dinosaur, then you're boring and unoriginal and you need to pick a different favorite dinosaur.
part หัวทีเล็กเออ คิดว่าหัวทีเล็ก แล้ว แค่นี้ เองเหรอเพื่อแค่นี้เอง เหรอ เออคือ warp กลับบ้านดีรอทำไม่รอแล้ว warp กลับบ้านแล้วอืม warp ไปใส่หัวก่อน จะรอช้าอยู่ใหญ่ นี่เป็นแบบเดียวที่กูครบร้อยด้วยนะ
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
ใส่เลย นี่โอ้โหอย่างเท่เลยนี่ โอ้นี่คือหัวไฟฟ้าใช่ไหมนี่หัวกระดูกใช่ไหม อือหือ damage จะน้อยลงเยอะเลยฮะ แต่ว่าจะได้ speed ผมเน้น speed อยู่แล้ว กลัวอะไรล่ะ อ้าว ไม่พอเหรอ ผมต้องไปเก็บเอ ยีนเขียว ดี เอ็น เค สีเขียวเพิ่ม
It's vital that we extract an absolute maximum of resources before we cross Earth's apocalyptic threshold.
Jesus โอ้มันเท่ มากเลยทุกคน ไหน มันต้องลองหน่อยแล้ว โอ้เร็วๆมากเลยโอ้เร็วเร็วเร็วโอ้พุ่งชนหน่อยดิ เอาชนไม่ได้ รีบไปมันไม่ใช่เรือ จะเก็บ ดี เอ็น เอ เขียวต้องไปเก็บกับพวกพวกตัวอาบิโนฮะอ่าอาบิโนหรือพวกตัวกลายพันธุ์นั่นแหละฮะ ซึ่งแถวนี้ไม่มีหรอกมันจะอยู่แถวบึง พวกบึงพวก ด่านแรกๆอะมี โอ้โหเดี๋ยวลองชนเรือที่จะมีเอฟเฟกต์อะไรไหม ชนเรือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเหรอ
Hunting bull sharks was made illegal in nineteen ninety-seven.
แต่แรง นะ ไม่น่าเลย
Many shark hunters get around the rule by not
ใช้ได้ฮะ วันวันนี้เราต้องอัพ Shadow ให้เต็มบอกเลย วิแต่แค่นี้ก็หล่อแล้วอะ โอ้ทำไมมันสวยได้ขนาดนี้ นี่ไง โอ้โห ก็เท่ซะเหลือเกิน
The idea that shorelines belong to the public comes from Roman Emperor Justinian,
เดี๋ยวผม mark ก่อน ที่ที่จะมีตัว อาบิโน น่าจะเป็นพวกตรงเดส
but only because he wasn't able to consult with the Association of Resort Developers and cunningly wise lobbyists.
ฮอตกะ กะ กะ กะได้เป็นนี่ฟอร์ทิกเนี่ย ตรงเบที่ผมก็ยังไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรเลยนั่นแหละ ตรงนี้มันเป็นตรงที่เราเล่นแรกๆเลย มันเป็นตอนที่เรายังเป็นเป็นตัวแม่อยู่ใช่ไหม อย่าลืมแท็กแป๊บหนึ่ง เออไม่ต้องแท็กหรอกเดี๋ยวเราก็วาร์ปได้ เอาไปว่าก่อนไปผมไปที่ ผมไปตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปใช่ไหมล่ะเราไปแค่ครั้งเดียวตอนเราเป็นเป็นตัวแม่ใช่ไหม แล้วเราก็ไปกันเลย นี่ไง นี่นี่ไม้พี่ชนหน่อยสิโอ้แต่ระเบิดแรงนะ แล้วก็ speed ไวใช้ได้เลย ถือว่าไวกว่า ตัวไบโออิเล็ก ทริกแล้วก็
It seems Port Clovis has forgotten all about its rogue shark
โวนเยอะเลย นะ เพราะว่าไบโออิเล็กทริกเนี่ยจะเป็นสาย
for now.
แบบสายต่อสู้กับพวก สิ่งมีชีวิตใต้น้ำพวกปลาพวกอะไรพวกนี้ใช้สู้กับพวกนี้ได้แต่ว่า ในด้านของโบนเนี่ยพวกกระดูกเนี่ยใช้ต่อสู้กับพวกเรือเนาะใช้การต่อสู้แต่ว่าเป็นสาย Shadow เนี่ยคือจะคือจะเน้น speed เลยฮะ speed นี่โคตรแรงอ่ะ คือมาเร็วมาก ไป โอ้บิดดีโคตรไกลอ่ะ อ่า
The ocean is a source of life, inspiration, and eternal renewal.
อะไร เนี่ยอ่ะ อะไร อะไรฮี
But mostly it exists to be exploited and commodified by humans.
มีทางให้เรา วาร์ปเข้าไปไหมเนี่ย อ๋อมีอยู่ใช่ไหม ว่าจะไม่มีซะละ ผมแวะไปดู ตรงนี้ก่อน ว่ามันเท่เหลือเกิน นี่เลยพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูง นี่นี่นี่เข้าเข้าตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงเราถึงด่านแรกแล้ว จำกันได้ไหมทุกคน ตอน ตอนที่เราเล่น part แรกเราอยู่ตรงนี้ไง
Nothing says campy Caribbean ambiance like a coral hive.
ตรงซากเรือล่มเหรอ นี่ โอ้ย ตอนนั้นนี่เราเล่นแบบโง่ๆไม่รู้เรื่องเลยนายตอนไอ้พวกเก็บตรงนั้นอ่ะ อือหือเรามาสำรวจ อืม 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 นี่ไงบ้าน ไหนบ้านอยู่ตรงไหนเรือบังอยู่ นี่ โอ้ย นี่ไงโดดลงไปเลย บังทำไม ตึม นายขอดูบ้านที่ตรงนี้หน่อยดิ นี่มีกล่องให้เก็บด้วย เก็บกล่องมันก็ได้ เอ้ย กล่องก็ได้นี่หว่า
An insatiable fish,
นี่อะไร แค่นี้อะไร
bull shark is known for its appetite.
ฮะฮะฮะ ฮะ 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 เป็นเมกาโลดอนแล้วนะ รู้เปล่า เป็นเมกาโลดอนแล้วนะ ไอ้ไง โอ้ยสวยงามจริงๆ
The shark returns to the grotto to focus on personal transformation.
ฮะ นี่ไง อัพไปดี ตอนนี้ไม่พอแล้ว เราต้องไปเก็บที่ ที่ตรง ตรงนู้น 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 ตรงไหนวะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะมีเยอะ เดี๋ยวผมแท็กตรงนี้ด้วย ต้องไปเก็บตรงนี้ด้วยแล้วกัน ก็ไหนๆก็ไปแล้ว ตรงนี้อะไรพวกอะมิโนเยอะมากเลย เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นชุมเขตชุมชนแล้วมีขยะเยอะ นะเขาเกมนี้เขาทำเหมือน โอ้ย เพิ่งสังเกตมัน
Nowhere is the irreversible degradation of the natural environment more on display than Dead Horse Hill.
สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย นี่ไงขยะเยอะชิบ หายเลย โอ้โห แล้วไปโคตรเร็ว ทำไมมันเร็ว โอ้โห ที่ว่ายธรรมดาก็เร็วแล้วอ่ะ ตีดเลยมึง โอ้โห แล้วโดดโคตรไกลอ่ะ มันจะเสีย เอ้ย มันเสีย มันเสียสมดุลไหมเนี่ย อืม นั่นไงเห็นป้ายแล้วทุกคน เว็บ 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 อุ้ยมีสองที่เลย ไปสองที่เลย ผมต้องหาตัวอาบิโน เฮ้ย นี่ไง คอมพีทแล้วไง แฮะ แฮะ ตรงนี้มีอะไรเก็บด้วย นี่ นี่ไง สถานที่ รักคุณอาโอโหปราสาท ปราสาท กระจอกมากปราสาท นี่ไง ไปไหนตรงเนี้ย ไหน กล่องให้เก็บเหรอ อ้าว เก็บเลย
Random mutations aren't random.
เราจะมาเคลียร์ตรงนี้ด้วย เพราะไหนๆก็ มาละ
They require large amounts of mutagens as a catalyst.
นี่ เลยนี่เลยโหแล้วว่ายโคตรเร็วอ่ะ ทุกคน มันว่ายเร็วมาก ไหนอยู่ไหน อยู่นี่ สะบัดไปเลย อืม ที่ เก็บกล่องเอาก็กูก็รวยแล้วเนี่ย
No one can deny may be found in a shark's stomach.
กดติทำไม
It's truly the ocean's art.
โอ้ อ๋อผมเพิ่งสังเกตทุกคน คือพอเรากดอันตีเนี่ย ทุกตัวที่อยู่ใกล้ๆเรามันจะติดพิษหมดเลยเว้ย เฮ้ย ใช้ได้ นี่ไงเราบอกตรงนี้ หาพวกตัวอาบิโน จะมีอาบิโนจระเข้อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ อยู่แถวไหนวะ มันจะอยู่แถวบ้านเราอ่ะ จำได้อยู่ แถวกอตโต้อ่ะ เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม กระโดดกลับเข้าไป อื้อหูโคตรสูงอ่ะ บาราคูด้า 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 สาดใส่ปลาดุกเลย เอ่อ พวกอาบิโนไปไหนหมดวะ แต่ แต่ในในอุโมงค์มันก็มี นี่ไงเนี่ย อาบิโน
The fearsome appearance of the barracuda does little to intimidate the shark.
อาบิโน catfish ได้ นี่ ไง จะได้เยอะ ไหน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  จริงผมตามเก็บกล่องก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูก่อน อัพใช้เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ เว้ย ผมก็จะได้นะยุ่งเลย จริงๆผมไม่เก็บกล่องก็ได้ พูดตามตรงเลย กูไม่หาละ <laughs> กูไม่หาละ กูไปไล่เก็บกล่องเอา แต่กล่องตรงนี้มันครบหรือยัง ไม่เป็นไร เราผ่านตรงนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ตรงเนี้ยกล่องเยอะเนี่ย ตรงเนี้ยกล่องเยอะๆ แล้ววาร์ปกลับมาตรงนี้เลยดีกว่าทุกคน ตรงนั้นนะกล่องชุมมาก
The peace of the grotto enables the shark to approach the world with greater confidence and effect.
ออกตรงไหน วะออกตรงนี้ ฮึด อึ๊บ แท็ก แท็กเลย แท็กตรงนี้ก่อนเลย ฮึบ ตรงไหนต่อ ห้าร้อยเมตร ไป โอ้โห สปีดนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ กินเข้าไปดิ เตา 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 อึ๊บ นี่ใส่พิษให้แม่งด้วย อืม อืม พิษเยอะๆจะชอบ ชอบ โอ้โห โคตรเยอะอะ นี่ไง เอ้ย เดี๋ยวได้แล้วนี่
The appetite of this shark is nearly insatiable.
ว่าทุกคน นี่ นี่ โอเค กลับบ้านเสร็จแล้ว <laughs> แค่นี้แหละ กูเอากล่องเดียวกูก็เสร็จแล้วพอแล้ววันเนี้ย แล้วคลิปสั้นๆนี่ไง อัพไปเลยนี่หู อู้อย่างเท่เลยอ่ะ โอ้ยทำไมมันเท่ได้ขนาดนี้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูดีกว่า ผมจะเอาเป็น เอาโซน่าออกผมผมจะใช้สาย speed เลย เอออันไหนเป็น speed บ้างวะ เดี๋ยวผมนะ นี่โอ้โหความเท่นี่ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง นี่ไงโอ้โห โอ้ความเร็วนี่มันอะไรกันเนี่ย อือ อือแท็ก quest คนกันดีกว่าจะไปทำ quest กันหน่อย โอ้โห speed กด ulti เลย เชี่ยโหเร็วมากทุกคน โอ้โหทุกคนดูตัวดูตัวเลขดิ ยอดไปเลยฮะ โอ้โหแล้วคุณแล้วดนตรีโคตรมัน โอ้โหแล้วกดนี้เร่งเข้าไปอีก มึงเอ้ย อ่าแล้วอยู่ไหนอะอยู่ในถ้ำเหรอ อ้าว แล้วเข้ายังไงอะมาโคมาโคมาดีดิ ตีใส่พิษใส่แม่งก่อน
Coastal risk analysis reveals that someday, someone here is going to get a sizable check from the National Flood Insurance Program.
นี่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  นี่ เดี๋ยวผมต้องหาทางเข้าถ้ำก่อน ถ้ำเข้ายังไงวะ เอ๊ะมันต้องมีทางสิ เจอแล้ว ฮืด ตึม ตึม เอ้ยกระตุก ปึ๊บไม่ได้แดก นี่ไงอาบิโนอุ้ยเต่าอาบิโนกินก่อนเลยกูไม่สนคนละ อือหือ สะบัดใส่คนนู้นกัดคน ก็สะบัดต่อ เฮ้ยป้ายสะบัดป้ายเลย
This is quite a find.
นี่ไง โอ้
Although, that depends on the gold market, which is really
สุดยอด อืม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 
What can you do?
อืมคนอยู่ไหนอืม อืม
I heard said Captain Blighty sunk his treasure somewhere around here.
มันจริงๆเลย เอ อสนุกเหลือ เกิน
Funded a diving expedition every year for ten years and I ain't found it yet.
โอ้ย อันไหนๆก็ไหนแล้วล่ะไหนๆก็ไหนๆละ ก็จะเก็บครบอยู่แล้วใช่ไหม มีแค่สามอันเองใช่ไหมจะได้เลนฟอร์ดละ จะได้ชิ้นส่วนจะได้ buff ใหม่แล้วก็เอาให้มันหมดไปเลย เนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปศึกษาก่อนโอเคทุกคนหลังจากที่ผมไปดูมานะเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ไง ใครจะพูดเลยว่าอยู่แถวนี้ เจอแล้ว
Giant monsters, or kaiju, occasionally visit Port Clovis to pregame before destroying our worthwhile cities.
เฮ้ยมันคืออะไรกันอะ นอ คืออะไรวะกระโดดได้ ไหม เหมือนเป็นเหมือนลาวาอยู่ข้างในเลยอะเฮ้ย ยะเอ๊ะก็ผมเมื่อกี้กำลังจะบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้ก็เจอพอดีเลยอะ เออเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอดูที่ต่อไปแป๊บนึงนะที่ต่อไปมันอยู่ตรงไหนอะนะ ที่ต่อไปผมว่าน่าจะอยู่ มันน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอดูให้แน่ชัดก่อนนะ เออ น่าจะอยู่ตรงนี้มากน่าอยู่ประมาณตรงนี้มากกว่าฮะ ที่ประมาณตรงเนี้ย ผมไปดูก่อน ไป นี่อะไรเนี่ย ง้อมีด้วยเหรอ ดูจากตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ไปเลยโหไม่ต้องกดอันติก็เร็วแล้วเนี่ย กดอันติมันจะติดเจ็ตสปีดโบ๊ทไปเลยอ่ะ อืม อืม ไปให้ไวเลยเออสเปอร์เวลเราไม่ยุ่งครับเราไม่ยุ่งวันนี้เราไม่ยุ่ง ไหน มันต้องมีแล้วล่ะ มีโซ่อย่างเงี้ย โหแล้วผมไม่ได้เอาโซน่าออกมันเลยใช้โซน่าได้ช้า เออ แป๊บนึงนะ อืม มันอยู่ไหนกันนะมันอยู่ไหนกันนะ เออ เดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกแป๊บนึง ไม่มีเว้ยทุกคน ทุกคนรอแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนดูผมผมผมหาไม่เจอจริงว่ะ หายากมากเลยตรงเนี้ยผมผมผมรู้แค่ว่ามันอยู่ตรงมุมเนี้ยที่ไหนสักที่หนึ่งแถวๆเนี้ยผมรู้รู้แค่อยู่แถวนี้ แต่ผมหาไม่เจอจริงผมดูรอบๆแล้ว เอาเอาเป็นว่าผมจะข้ามไปดูที่ตรงอื่นก่อนแล้วกัน ซึ่งอีกที่นึงเนี่ยมันจะอยู่ตรงแถวๆนี้ คาดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ฮะ ผมต้องไปเอา กลับบ้านก่อน ไม่ไหวจริงว่ะหาไม่เจอ ผมไม่ได้ใช้เรดาร์ด้วยแหละ max speed นี่ไง แบบเฮลนี่นี่นี่เออนี่มาแทน เอาเรดาร์มาแทนนี่ได้อันนี้ได้อะไรวะ เอ้ย
A quiet space is the ideal stage for the shark to meditate and harness her full potentiality.
ไป ก็จะช้าลงมาหน่อย นี่เอ๊ะทำไมมันขึ้นรูปเกตมันคือว่าเป็นเกตวะ แปลกนะเรา สรุปสรุปเป็นเกตเหรอ นี่เรดาร์ขึ้นเร็วแล้ว โหเมื่อกี้เรดาร์ขึ้นช้าจนเกลียดเลยอะ นี่ไงอีกอันหนึ่งอยู่นี่ไง นี่
Even the self-driving technology of Gazorpazorp is not without its reliability concerns.
ยู เอฟ โอ อ๋อเนาะ โอเคโอเค ยูเอฟ โอ นี่ไง ปัญหาคือที่สุดท้ายเนี่ยแหละหาไม่เจอจริง นี่สะบัด ใช่เหรอใช่เหรอ เนี่ยผมต้องกลับไปดูก่อน มันอยู่แถวแถวนี้แหละอยู่แถวแถวนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่มันอยู่แถวนั้นแหละดู ผมมั่นใจ สเปิร์มเวลอย่าไป ไม่ต้องยุ่งกับมันสเปิร์มเวล นี่ไง พยายาม ว่ายต่ำเอาไว้ สเปิร์มเวลมันตามผมมาเหรอ เมื่อวานเปิร์มมันตามผมมาวะ มันจะเอาวะ นั่นแหละมันอยู่แถวนั้นแหละ อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ ดูผมดูตรงนี้ดิ ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ตรงนั้นมันกล่อง เนี่ยแม่มันมีแต่กล่อง
Bull sharks have a habit of gobbling up anything that finds its way into the water.
เอ๊ะ หายไป เอ๊ะเมื่อกี้อะไรแวบ ไม่มี ไม่มีเลย หายากหาเย็นอยู่เนี่ย หาไปหลบอยู่ที่ไหน ผมวิ่งดูแถวๆนี้อีกรอบนึงก่อน มันต้องอยู่สิทุกคน ถ้ามันมีมันก็ต้องมีแล้วล่ะ โอ้โหมาโผล่ตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไร นั่นใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม โอ้โห โอ้โหอยู่ตรงนี้ อยู่กับอีเจ๊นี่โอ้โห โอ้โหมึงสะบัดอีเจ๊ลงน้ำเลย โอ้หนูอยู่ข้างบน กูก็ไปหาอยู่ข้างล่างตั้งนาน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มีฆ่าเจ๊ไปหมดแล้วไม่มีเจ๊อยู่ละ
Ice fishing is similar to regular fishing, but enjoyable only to upper Midwesterners.
โหหาตั้งนาน กูก็ดำไปเหอะข้างล่าง แม่ ครบสักที จะได้แบ่งจะได้ พัก นะ ไหนมาดูดิมันคืออะไร ห้า damage resistance โอ้โหกูอัพกูกู กูต้องไปกูเพื่อสิ่งนี้เหรอ ฮะ เพื่ออะไรเนี่ย ฮะกูกูเอาไปเพื่ออะไร เฮ้ มันแทบไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยนะ
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the Gulf.
โถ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  เฮ้อไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผมขอ อีกสัก quest แล้วกัน นะ เป็น quest ปิดท้ายเลยแล้วกัน นี่ก็ถือว่าเป็น part สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะ นะครับ ก็เป็นเป็นเป็น part สุดท้ายจริงๆนะ ไม่ คือจบ part นี้ก็ไม่มีต่อแล้วนะ เออ ไม่มีต่อแล้วจะเลิกเล่นละ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำแล้วฮะ ของทุกอย่างผมก็เก็บครบหมดแล้ว ก็โอเค
Along Blanchard County's seventy-eight mile coastline, there are thirty-five miles of sandy beach, twenty-six of which aren't owned by resorts, individuals, or homeowners associations.
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นละ ก็เดี๋ยวไปปิดท้ายด้วย quest ข้าง หน้าเลยแล้วกันฮะ แต่ก่อนอื่นต้อง เคลียร์กับอีวานสเปิร์มตรงเมื่อกี้ก่อน ถามนี่ อีวานสเปิร์มอยู่ไหนวะ ไปแล้วเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ ไปไม่อยู่แล้วเหรอ เอ้า ไม่อยู่ทำไมไม่อยู่วะ ไปไปตรงนู้นเลย อี มีแต่หลามขาว ก็ช่างหัวหลามขาวมัน โอ้ปาร์ตี้กันมันเลยนะมึง กูไม่ กูย้ายออกจากตรงนี้แป๊บเดียว นี่ น
A day at the beach is a summer ritual that wouldn't be complete without plenty of sunshine, sandcastles, and Cercarioderma.
ี่ ถึงแล้ว กินไปเลย นี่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 
Port Clovis's most disreputable citizens
นี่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  มึงไปไหน
breathe on the air.
มึงมีความสุขกันเหรอ มีความสุขเหรอ ฮะ มีความสุขเหรอ มีความสุขเหรอ ฮะ แปดคนแล้ว เก้าคนแล้ว คนแล้ว อ่า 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 ไม่เอา ไม่เอา อืม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตาย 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 หลามชาโดมัน มัน มันไม่ได้เอาไว้สู้กับคนฮะ นี่ไง มาเกาะกลุ่มอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ไง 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 นี่ไง
I like this beach here, me.
ครบแล้ว
Got a lot of nice-looking wealthy women.
ครบแล้วเหรอ ครบแล้วฮะ
There's a court order says I can't be within two hundred feet of the beach.
ลงน้ำดิ ครบแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
But you can see a lot with a good set of binoculars.
ไม่มีอะไร ทำแล้วก็โอเคครับผมนะทุกคนครับก็นะ มาถึงจุดสิ้นสุดของเกม Maneater กันสักทีนะครับ ก็ นั่นหลังจาก part ที่แล้วก็คิดว่าจะเป็นจุดจบ มันไม่ใช่จุดจบแน่นอนครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เห็นหัวของชาโดก็ตอนนี้ได้หัวชาโดแล้ว เราสามเราเคลียร์ภารกิจหลักอย่างแท้จริงแล้วนะครับ นั่นคือคือการเก็บสะสมชิ้นส่วน ของหลามใน ธาตุใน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 เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียก ธาตุธาตุต่างๆ ใช่ไหมในร่างต่างๆแล้ว
Humans' attention spans are short.
กันนะเออ ก็นะใครชอบ
They've already forgotten about the shark and her many crimes, so thus ends the bounty.
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไล ค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำ คลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วันนี้นะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนผมสวัสดีครับผมปึ๊บ นี่ไง